กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผม จีแคครับซึ่งวันนี้ก็ จะมาส่งกระทานโฮใน TouhouLostWord นะก็ ซึ่งผมก็มีที่ประมาณสองร้อยแปดสิบนะก็ จะมีตู้ใหม่มาแล้วแต่ผมจะสุ่มตู้นี้สักสองรอบเพราะว่า ก็นะก็รู้สึกว่าผมยังเหลือเพชรที่เก็บอยู่นะ ไม่ต้องห่วงอีเวนต์มาเพียบก็ เล่นให้เยอะๆเล่นให้พอดีนะไม่เป็นผม ขี้เกียจ <laughs> โอเคงั้นก็เดี๋ยวผมจะ เปิดตู้นี้สองครั้งนะแล้วผมจะมีตั๋วการันตีสองใบนะก็ นะฮะ เราจะเปิดนะฮะตู้นี้ผมไม่เปิดนะตู้นี้ผมรู้สึกว่ามัน ไม่กินในด้านเลยนะอืม โอเคงั้นก็ไปเปิดตู้นี้ดีกว่า let's go ไม่ตัดต่อเพราะอะไรขี้เกียจ อืม โอ้ยน้ำเงิน ไอ้ลงเถอะนะลง ทอง ห้าดาว ไม่ถึงแน่นอน นั่นไงกันแล้ว เฮ้ย แย่นะแย่ รอบที่สองไป อืม ชีวิต พูดไม่ออกสักรอบ <laughs> เหมือนเดิมครับ เกลือยับส่งนะ โอเคตัวนี้เกลือยับและตัวไม่ได้ตัวละครไม่เป็นไร ก็ต่อมาจะเป็นตู้การันตีสองตัวนะ ผมไม่ก็ตาค้างก็นึกนึกไม่ลุ้นที่บ่ายที่แท้อะไร ธรรมดา จะดีมากห้ามซ้ำใช่ไหม
永遠。
โอ้ย
お。
แต่ละตัวอยากจะร้องไห้วะ อ้าย อยากร้องไห้
マリサとは腐れ縁だけど、同時に商売敵でもあるのよ。
ก็ขอมาใส่ดูคลิปนี้นะฮะ
だから絶対。
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ เอาไว้เจอคลิปหน้านะก็ตู้นี้ผมจะทำตั้งนานแล้วโอเคงั้นก็ได้เวลาไปนอน See you again ได้คำ goodbye แล้วก็เจอกันชั้นใหม่ชัดมากเหมือนเดิมจ้ะ
まったく次から次へと
ไม่ตัดต่อนี่หว่าลืมไปแฮ่
トラブルのオンパレードだわ。ま、それだからこそ白麗の巫女。
อ้าว